สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ภาพพระศิลป์ Channel นี่เป็นรายการคุยเฟื่องเรื่องพระกับภาพพระศิลป์ อี พี ที่ ห้าสิบเก้า วันนี้ผมอยากจะมานำเสนอพระเหรียญเหรียญนี้นะครับ ครับสำหรับพระเหรียญที่เพื่อนๆเห็นอยู่นี้นะครับ เป็นเหรียญหลวงพ่อโสธรนะครับ ออกวัดพิกุลเงินนะครับ ซึ่งพระเหรียญองค์นี้นะครับ เป็นพระแท้ดูง่ายนะครับ แล้วก็เป็น พระเก่านะครับ พระเก่ายุคต้นปี สองพันห้าร้อย นะครับ แล้วก็ พบเจอได้น้อยนะครับ ไม่ค่อยมีหมุนเวียนในสนามพระเครื่องนะครับ ในวันนี้นะครับ ผมได้พระเหรียญรุ่นนี้มานะครับ ผมก็เลยอยากจะมานำเสนอให้เพื่อนๆได้รับชมรับฟังกันนะครับ ว่าพระเหรียญรุ่นนี้มีหลักในการพิจารณาเก๊แท้อย่างไรนะครับ แล้วก็ถือเป็นการแนะนำพระเครื่องรุ่นนี้ให้เพื่อนๆได้รู้จักไปในตัวนะครับ ครับสำหรับพระเหรียญรุ่นนี้นะครับ ก็จะเป็น เป็นพิมพ์ใบสาเกนะครับ พระในลักษณะนี้นะครับ พระพิมพ์แบบนี้ เราจะเรียกว่าเป็นพิมพ์ใบสาเกนะครับ ซึ่งเรามาดูข้อแรกกันนะครับ ว่าพระองค์นี้นะครับ เข้าเบสิกในการดูพระเหรียญกี่ข้อนะครับ อย่างแรกเลยนะครับ เหรียญต้องไม่บวมนะครับ พลิกมา นี่นะครับ ถ้าหากว่าเหรียญบวมนะครับ บริเวณ บริเวณ ด้านข้างนะครับ จะต้องนูนเหมือนหลังเต่านะครับ เนี่ย เนี่ยเรียบตึงนะครับ ไม่บวมนะครับ นี่ไม่ใช่นูนเป็นหลังเต่านะครับ แต่ว่าเป็นองค์พระที่ช่างเขาแกะนูนนะครับ ครับจุดต่อมานะครับ เมื่อเหรียญไม่บวมแล้วนะครับ ผิวเหรียญจะต้องมีความเรียบตึงเป็นธรรมชาตินะครับ เพื่อนๆก็ดูตรงจุดตรงนี้นะครับ เอ่อ การเรียบตึงเป็นธรรมชาติเนี่ย เราพิจารณาได้จากพื้นพื้นที่ต่ำที่สุดของเหรียญนะครับ ก็คือพื้นผิวเหรียญ นะครับ ยิ่งถ้าหากว่ามีรอย อ่า รอยรัศมีนะครับ ที่เกิดจากการปั๊มกระแทกนะครับ ก็จะยิ่งบ่งบอกได้ว่าผิวเหรียญมีความเรียบตึงนะครับ แต่ถึงแม้ไม่มีนะครับ พระในลักษณะแบบนี้นะครับ ก็ถือว่ามีความเรียบตึงเป็นธรรมชาตินะครับ นี่ดูด้านหลังนะครับ เนี่ยผิวเหรียญมีความเรียบตึงเป็นธรรมชาติ พอเหรียญมีความเรียบตึงนะครับ สิ่งที่จะเกิดขึ้นต่อมานะครับ คือความคมชัดของพิมพ์นะครับ ซึ่งเป็นเบสิกอีกข้อนะครับ ความคมชัดเนี่ยเราดูได้จากลายเส้นการแกะต่างๆนะครับ เนี่ยดูได้จากลายเส้นการแกะต่างๆ ไม่ว่าจะเป็น เอ่อ ลวดลายนะครับ หรือว่าองค์พระ หรือว่าตัวฟอนต์ตัวอักษรนะครับ เนี่ย เดี๋ยวผมจะให้ดูชัดๆนะครับว่า เวลาที่พระคมเนี่ยจะมีลักษณะอย่างไรนะครับ เนี่ยเพื่อนๆดูเส้นนะครับ เนี่ยเส้นตรงขอบ เห็นไหมครับ มีความคมขึ้นเป็นแท่งนะครับ องค์พระนะครับ ดูเม็ดพระศกนะครับ ขึ้นเป็นแท่งนะครับ เนี่ยเม็ดพระศกขึ้นเป็นแท่งเลยนะครับ แต่ว่าพระนะครับมีสภาพสึกนิดหน่อยนะครับ เนี่ยตัวอักษรขึ้นเป็นแท่งเลยนะครับ แล้วเพื่อนๆดูนะครับ ตัวอักษรด้านหลังนะครับ ขึ้นเป็นแท่งเป็นสันเลยนะครับ ให้เพื่อนๆจดจำธรรมชาติไว้นะครับ ลักษณะของการแกะแบบนี้นะครับ เป็นการแกะที่เกิดจากการแกะสดนะครับ การแกะสดหมายความว่า ช่างนะครับ เป็นผู้แทงเหล็กในการแกะนะครับ ไม่ใช่ใช้เครื่องจักรในการแกะแบบงานสมัยใหม่นะครับ เนี่ยเกิดจากการแกะสดนะครับ เกิดจากการแทงเหล็กของช่างของช่างนะครับ ซึ่งเมื่อช่างนะครับเขา แกะแกะบล็อกด้วยมือแล้วนะครับ บางทีมันก็จะเกิดเส้นพาดบ้าง บ้างนะครับ เนี่ย เนี่ยเพื่อนๆลองดู เห็นไหมครับ เนี่ยเส้นตรงเนี้ย เนี่ยเส้นคมๆนะครับ เกิดจากการแทงเหล็กนะครับ แกะบล็อกนะครับ จะเรียกว่าเส้นเสี้ยน เส้น ขนแมวก็ได้นะครับนี่ หรือเสาอากาศนะครับ ก็แล้วแต่จะเรียกกันไปนะครับ เห็นไหมครับ นี่เกิดจากการแทงเหล็กแกะบล็อกนะครับ ทีนี้นะครับ เบสิกต่อมาที่เราที่ต้องมีนะครับใน เหรียญเก่าๆนะครับ คือรูเจาะหูเหรียญต้องปิ้นเป็นธรรมชาตินะครับ เนี่ย แล้วก็ ขอบเหรียญต้องมีรอยปิ้นเป็นธรรมชาตินะครับ เพราะว่า เวลาที่เขาตัดปีกออกนะครับ ตัดปีกออกนะครับ เวลาปั๊มกระแทกมามันก็ จะ พับเป็นเนื้อปิ้นด้านหลังนะครับ เนี่ยรูเจาะต้องมีรอยปิ้นเป็นธรรมชาติ ขอบเหรียญต้องมีรอยปิ้นเป็นธรรมชาติ เนี่ยคือเบสิกพระแท้นะครับ เป็นธรรมชาติของพระแท้ จุดต่อมาที่ผมพูดในทุกคลิปนะครับ คือบริเวณตรงนี้นะครับ จะต้องไม่มีรอยถอดหรือรอยเครื่องมือนะครับ จะต้องไม่มีรอยรูเจาะเก่านะครับ จะต้องมีความเรียบร้อยนะครับ นี่ อันนี้คือชิ้นงานที่มีความเรียบร้อยนะครับ เพื่อนๆที่เป็นมือใหม่บางคนอาจจะบอกว่า เอ้า แล้วนี่คือรูอะไรล่ะ และนี่คือหลุมอะไรข้างๆตรงเนี้ย เป็นหลุมอะไร ไหนบอกว่าพระแท้ต้องไม่มีหลุมพวกนี้ ตรงนี้นะครับ ตรงนี้นะครับ เกิดจากการกระแทกนะครับ เกิดจากการปั๊ม เอ่อ เกิดจากการเจาะนะครับ ไม่ใช่รอยรูเจาะเก่านะครับ ซึ่งจะเกิดขึ้นบางเหรียญนะครับ ในเหรียญแท้บางเหรียญก็มีแบบนี้นะครับ แบบนี้ไม่ใช่รอยรูเจาะเก่านะครับ เป็นรอยยุบตัวนะครับ ตอนที่ช่างทำการเจาะนะครับ มีได้นะครับ ทีนี้เรามาสรุปกันนะครับ เหรียญนี้นะครับ เข้าเบสิกในการดูพระเหรียญทุกข้อเลยนะครับ ไม่ว่าจะเหรียญไม่บวมนะครับ ผิวเหรียญเรียบตึง เหรียญมีความคมนะครับ ไม่เบลอนะครับ แล้วก็รูเจาะมีรอยปิ้นเป็นธรรมชาตินะครับ ขอบเหรียญนะครับ มีรอยปิ้นเป็นธรรมชาตินะครับ แล้วก็พระองค์นี้เป็นเนื้ออัลปาก้านะครับ เนื้ออัลปาก้าเนี่ย เวลาที่เก่านะครับ ก็จะขึ้นสาสนิมนะครับ เป็นสีอ่าเหมือนอ่าสีเลือดหมูนะครับ เป็นสีแดงเข้มจนไปถึงดำนะครับ ขึ้นอยู่กับว่าเจ้าของเดิมนะครับ หรือว่าเอ่อเจ้าของคนเดิมนะครับ เขาเก็บรักษาดีขนาดไหนนะครับ ถ้าหากว่าวางไว้บนหิ้งเฉยๆ ผ่านอากาศ ผ่านความชื้นนะครับ มันก็จะยิ่งเข้มยิ่งดำนะครับ ซึ่งพระองค์นี้เพื่อนๆอาจจะดูว่าผิวนะครับ มีความสะอาดนะครับ ไม่ค่อยขึ้นสาสนิมนะครับ แต่ก็ยังมีจุดๆแดงๆนะครับ เนี่ยอย่างเงี้ย คือสาสนิมที่ต้องขึ้นในเนื้อโลหะที่เป็นนิกเกิลนะครับ เอ่อ ผมพูดผิดนะครับ เป็นอัลปาก้านะครับ แต่ว่าที่เห็นว่าเหรียญเนี่ยยังมีความสมบูรณ์นะครับ ถึงแม้จะสร้างตั้งแต่ปีหนึ่งสี่นะครับ แล้วก็เหรียญมีความสะอาดนะครับ อาจจะมีคราบเขียวๆบ้างนะครับ เพราะว่าเหรียญนี้นะครับ เพื่อนๆสังเกตตรงนี้ดิ ตรงนี้คือคราบเทียนนะครับ คือคราบเทียนจากการเลี่ยมเดิมนะครับ เนี่ย เกิดจากเจ้าของเดิมนำไปเลี่ยมนะครับ พอเลี่ยมเสร็จแล้วเนี่ย น่าจะเลี่ยมทองนะครับ มันถึงมีคราบเทียนเนี่ย ซึ่งการทำความสะอาดคราบเทียนนะครับ ก็ ในคลิปนี้ผมไม่ได้ทำโชว์ให้เพื่อนๆดูกันนะครับ แต่ว่าการทำความสะอาดคราบเทียน ที่เกิดจากการเลี่ยมแบบนี้นะครับ ก็สามารถใช้ น้ำมันลอนสันนะครับ นำพระไปแช่ในน้ำมันลอนสันนะครับ น้ำมันไฟแช็กนะครับ ก็ เทียนพวกนี้มันก็จะหลุดโดยง่ายเลยนะครับ อันนี้ก็เป็นเทคนิคในการล้างพระนะครับ ที่ไม่ทำให้พระเสียหายนะครับ แต่ว่า ถ้าพระนะครับไม่มีสนิมกินนะครับ ผิวเหรียญ มีความเก่าปกคลุมอยู่นะครับ มีร่องรอยต่างๆ มีรอยฝุ่นนะครับ มีขี้แมงวันนะครับ หรือว่ามีคราบสาอะไรพวกนี้ เพียงเท่านี้เพื่อนๆอย่าไปล้างนะครับ ผมไม่แนะนำให้ล้างเนาะ เพราะว่าเวลาล้างพระเนี่ย พระบางองค์ล้างออกมาเสียราคาเลย บางองค์ล้างออกมาเนี่ยความเก่าหายกลายเป็นพระปลอมก็มีนะครับ หมายหมายความว่าเป็นพระแท้นั่นแหละ แต่เวลาให้คนอื่นดูเขาจะมองว่าเป็นพระปลอม ถ้าคนที่ไม่มีความชำนาญในการดูพระนะครับ ถ้าหากว่าพระไม่ขึ้นสนิมจริงๆเนี่ย ไม่ได้กัดผิวพระจนเสียหายเนี่ย โดยส่วนตัวของผมนะ ผมจะไม่ล้างพระเลยนะครับ ผมชอบเก็บความเก่าไว้นะครับ โอเคครับ สำหรับในคลิปนี้นะครับ ผมก็ จะขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ก่อนนะครับ แล้วก็ถือว่าในคลิปนี้ผมก็ มาแนะนำนะครับ พระเหรียญหลวงพ่อโสธรที่ออกวัดพิกุลเงินให้เพื่อนๆได้รู้จักกันนะครับ ก็ในวันนี้นะครับผมขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ก่อนนะครับ ถ้าหากว่าคลิปนี้มีประโยชน์ผมก็อยากจะให้เพื่อนๆทุกท่านนะครับ ช่วยกดไลค์กด Subscribe แล้วกดกระดิ่ง เพื่อติดตามเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปของผมด้วยนะครับ แล้วก็ในโอกาสหน้านะครับ ผมก็จะ นำพระเก๊พระแท้พระทราบที่ไม่ทราบที่นะครับ วัตถุมงคลหรือเครื่องรางของขลังประเภทต่างๆนะครับ มานำเสนอให้เพื่อนๆได้รับชมรับฟังกันอีกนะครับ ครับสำหรับในวันนี้นะครับ ผมต้องขอลาไปก่อนครับ ขอบคุณมากครับ